KruDao ครับซื้อสองอันนี้มาอยากรู้ว่าไหนถูกกว่ากันนะครับ
โอเค แต่ละอันราคากี่บาทแล้วก็ได้กี่มิลลิลิตรคะ
อันแรก สี่ร้อยมิลลิลิตร ยี่สิบแปด บาทครับ อันที่สอง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร เจ็ดสิบเก้า บาทครับ
อ่าการที่เราจะดูว่าอันไหนถูกกว่ากันเราต้องเทียบกับหนึ่งมิลลิลิตรหรือว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองค่ะ อันแรกก็คือ สี่ร้อย มิลลิลิตร ราคา ยี่สิบแปด บาท เราก็ต้องเทียบกับ หนึ่งมิลลิลิตร ราคา เอา ยี่สิบแปด ส่วนด้วย สี่ร้อย ค่ะ ยี่สิบแปด หารด้วย สี่ร้อย หนึ่งมิลลิลิตรก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทค่ะ และอีกอันหนึ่งเท่าไหร่นะคะ
อีกอันหนึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร เจ็ดสิบเก้า บาทครับ
อ่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท เทียบกับ หนึ่ง มิลลิลิตร ราคาก็ต้องเอา เจ็ดสิบเก้า ส่วนด้วย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แล้วก็เอา เจ็ดสิบเก้า หารด้วย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ราคาโดยประมาณก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท ทีนี้เราก็มาดูกันค่ะระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์จุดหนึ่ง อันไหนถูกกว่ากันคะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถูกกว่า แสดงว่า สี่ร้อย มิลลิลิตร ราคา ยี่สิบแปด บาท ถูกกว่ากันนั่นเองค่ะ